เมื่อเฉินฟานได้ยินข่าวและมาถึงตระกูลสวีเขาเห็นเพียงความโกลาหลไปทั่วทุกหนแห่งราวกับนรกบนดินมีตำรวจและเจ้าหน้าที่พิเศษจำนวนมากปิดล้อมสถานที่นี้จนไม่มีช่องว่างสีหน้าของพวกเขาเคร่งขรึมก้าวย่างเร่งรีบเห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังยุ่งกับการจัดการคดีใหญ่ที่สะเทือนหยางหนานเฉินฟานก้าวเข้าไปในลานภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้ใจสั่นสะท้านทุกหนแห่งเต็มไปด้วยเสื้อผ้าขาดวิ่นและเลือดเนื้อแขนขาที่เลือนรางไม่มีศพใดสมบูรณ์ในอากาศเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดอันเข้มข้นราวกับลมยังคงนิ่งและไม่ยอมจางหายขณะนั้นผู้อำนวยการหน่วยพิเศษหยางหนานตู้ฉางมองไปที่เฉินฟานรีบแสดงความเคารพอย่างนอบน้อมเฉินฟานด้วยสีหน้าเย็นชาถามว่านี่เป็นฝีมือของใครตู้ฉางรีบอธิบายว่าจากการสืบสวนเป็นกลุ่มนักรบผู้แข็งแกร่งบุกเข้ามาในตระกูลสวีและทำลายตระกูลสวีทั้งหมดส่วนตัวตนของพวกเขายังไม่ทราบแน่ชัดจากนั้นเฉินฟานถามว่าคุณหนูสวีอยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่นี่หรือไม่ยังไม่พบศพของคุณหนูสวีทันใดนั้นสายตาของเฉินฟานก็แหลมคมเย็นชาและกล่าวว่าสำนักกงซุนกล้าลงมือโหดร้ายกับตระกูลสวีและยังพาตัวสวีเฉียนเฉียนไปด้วยเฉินฟานนึกถึงสำนักกงซุนเป็นอันดับแรกเขามองไปที่ตู้ฉางถามว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าสำนักกงซุนอยู่ที่ใดเมื่อได้ยินดังนั้นตู้ฉางยิ้มเล็กน้อยสำนักกงซุนนั้นเป็นสำนักชั้นนำของต้าสยาที่ตั้งของมันเป็นความลับอย่างยิ่งเกรงว่ามีเพียงผู้บัญชาการเท่านั้นที่รู้ทันใดนั้นเฉินฟานโทรหามู่ฟานเฉินเพื่อถามที่ตั้งของสำนักกงซุนมู่ฟานเฉินกล่าวอย่างอดไม่ได้ว่าเจ้าเด็กนี่จะไปหาเรื่องสำนักกงซุนหรือเจ้าแค่บอกข้าว่าสำนักกงซุนอยู่ที่ไหนก็พอเมื่อได้ยินคำพูดของเฉินฟานมู่ฟานเฉินกล่าวตรงๆว่าสำนักทั้งเก้านี้ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังเสมอรังของพวกมันยิ่งลึกลับยิ่งขึ้นทั้งต้าสยามีเพียงไม่กี่คนที่รู้แม้แต่หน่วยพิเศษก็รู้เพียงแค่ที่ตั้งบางแห่งของสำนักเหล่านี้ส่วนรังใหญ่ของพวกมันไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ใดเฉินฟานเย้ยว่าหน่วยพิเศษของพวกเจ้าแย่ขนาดนี้เลยหรือไม่รู้เรื่องอะไรเลยมู่ฟานเฉินที่อยู่อีกด้านของโทรศัพท์ถึงกับพูดไม่ออกบ่นว่าเจ้าเข้าใจว่าหน่วยพิเศษคือเทพเจ้าการมีอยู่ของหน่วยพิเศษเพียงเพื่อจัดการกับเหตุการณ์ที่คนธรรมดาไม่สามารถรับมือได้สำนักใหญ่ทั้งเก้าที่สูงส่งเช่นนี้หน่วยพิเศษไม่อาจยั่วยุได้เฉินฟานกล่าวทันทีว่าไม่ต้องพูดมากรีบระดมกำลังทั้งหมดช่วยข้าสืบหาที่ตั้งของสำนักกงซุนอ้อแล้วน้องสาวข้ามีข่าวหรือยังมู่ฟานเฉินตอบว่าเกี่ยวกับน้องสาวเจ้าข้าได้ระดมกำลังทั้งหมดของเขตหัวหนานแล้วเพื่อค้นหาแม้แต่เขตอื่นๆก็ส่งคนออกไปแล้วแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีเบาะแสจากนั้นเฉินฟานก็วางสายเขาขมวดคิ้วแน่นตอนนี้ผ่านไปหลายวันแล้วยังไม่มีข่าวของหลิงเอ๋อทำให้เฉินฟานกังวลใจอย่างยิ่งขณะนั้นมีเสียงร้องเรียกดังขึ้นว่าคุณเฉินฟานเงยหน้าขึ้นมองเห็นซูโยเว่ยปรากฏตัวที่นี่ซูโยเว่ยมองเฉินฟานและปลอบโยนอย่างห่วงใยว่าคุณอย่ากังวลเกินไปคุณหนูสวีต้องไม่เป็นอะไรแน่เมื่อได้ยินคำพูดของซูโยเว่ยเฉินฟานสูดหายใจลึกเก็บความอึดอัดในใจไว้ชั่วคราวไปดื่มด้วยกันสักหน่อยไหมจากนั้นเขาก็พาซูโยเว่ยไปที่หอเมาสุราแต่เมื่อพวกเขาเพิ่งมาถึงหอเมาสุรายังไม่ทันก้าวเข้าไปก็เห็นรถหรูสิบกว่าคันจอดอยู่ที่นี่ผู้คุ้มกันชุดดำจำนวนมากลงจากรถพวกเขาขวางผู้ที่ต้องการเข้าไปในหอเมาสุราไว้ ยืนเป็นสองแถวราวกับรอต้อนรับใครบางคนขณะนั้นเฉินฟานก็ถูกขวางไว้ด้านนอกเขายิ้มเยาะว่าใครกันจัดพิธีใหญ่โตขนาดนี้ชายวัยกลางคนลงจากรถคันหนึ่งซูโยเว่ยมองชายผู้นั้นอุทานว่าไม่ใช่ประมุขตระกูลเซินหรือชายผู้นี้คือหนึ่งในเจ็ดตระกูลใหญ่แห่งหยางหนานประมุขตระกูลเซินเซินอยู่ไห่ก่อนหน้านี้เขาได้นำตระกูลใหญ่หลายตระกูลบุกเข้าไปในตระกูลซูเพื่อจัดการเฉินฟานแต่ภายหลังเพราะการแทรกแซงของกองกำลังอื่นทำให้เขาหนีไปได้หลังจากเซินอยู่ไห่ลงจากรถเขาหันไปที่รถโรลส์รอยซ์แฟนทอมอีกคันเปิดประตูหลังอย่างนอบน้อมจากนั้นชายหนุ่มที่สวมเสื้อผ้าแบรนด์เนมเดินลงมาผมย้อมสีเหลืองครึ่งหัวดูเป็นคนไม่จริงจังท่าทางเหมือนพวกนักเลงเซินอยู่ไห่กล่าวกับชายหนุ่มอย่างนอบน้อมว่านายน้อยชายหนุ่มพูดอย่างเย่อหยิ่งว่าการดื่มสุราจะขาดสาวงามเคียงข้างได้อย่างไรได้ยินมาว่าที่นี่มีผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็นสาวงามอันดับหนึ่งของหยางหนานเรียกนางมาดื่มกับข้าสักหน่อยเมื่อเซินอยู่ไห่ได้ยินเช่นนั้นสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยชายหนุ่มมองเซินอยู่ไห่เย็นชาถามว่ามีปัญหาหรือเซินอยู่ไห่ขมวดคิ้วกล่าวว่านายน้อยสาวงามอันดับหนึ่งของหยางหนานคือคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลซูชายหนุ่มดูถูกเหยียดหยามกล่าวว่าแล้วอย่างไรข้าคือคุณชายแห่งตระกูลเซินแห่งเมืองหลวงตระกูลใหญ่ในมณฑลเล็กๆจะไปเทียบอะไรได้ตระกูลเซินของข้าสนับสนุนสาขาของเจ้ามานานหลายปีเจ้าจะบอกว่าแม้แต่เรื่องเล็กน้อยนี้ยังจัดการไม่ได้หรือเซินอยู่ไห่ดูเป็นกังวลกล่าวว่านายน้อยเจ้ารู้หรือไม่ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังซูโยเว่ยคือใครชายหนุ่มเต็มไปด้วยความดูถูกกล่าวว่าข้าไม่สนว่าเขาจะเป็นใครจะใหญ่กว่าตระกูลเซินแห่งเมืองหลวงของข้าได้หรือทันใดนั้นเสียงเย็นชาดังขึ้นว่าคนที่อยู่เบื้องหลังนางคือข้าชายหนุ่มและเซินอยู่ไห่มองไปเห็นเฉินฟานเดินตรงเข้ามาและซูโยเว่ยเดินตามหลังอย่างเงียบๆเซินอยู่ไห่มองเฉินฟานสีหน้าเปลี่ยนทันทีดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวชายหนุ่มมองเฉินฟานขมวดคิ้วเย็นชาถามว่าเจ้าคือเฉินฟานเฉินฟานกอดอกมองชายหนุ่มยิ้มเยาะว่าเซินง้าวเฟยไม่เจอกันนานไม่นึกว่าเจ้ายังจำข้าได้ชายหนุ่มผู้นี้คือเซินง้าวเฟยน้องชายของเซินง้าวเสวียคู่มั่นของเฉินฟานคุณชายจอมเกเรที่มีชื่อเสียงในเมืองหลวงทันใดนั้นสีหน้าของเซินง้าวเฟยเปลี่ยนไปดวงตาเปล่งประกายเย็นเยียบราวกับนกอินทรีจ้องเฉินฟานแล้วกล่าวว่าเจ้าเด็กเจ้าทำลายตันเถียนของพี่สาวข้าบัญชีนี้ตระกูลเซินของข้ายังไม่ได้คิดกับเจ้าเจ้ากลับกล้ามาส่งตัวเองถึงที่เซินอยู่ไห่จับตัวมันเดี๋ยวนี้เมื่อเซินอยู่ไห่ได้ยินเช่นนั้นสีหน้าเปลี่ยนไป รีบกล่าวว่านายน้อยคนผู้นี้จัดการยากเราถอยก่อนดีกว่าเซินง้าวเฟยตะโกนอย่างหยิ่งผยองว่าถอยอะไรตอนนี้มันก็แค่สุนัขจรจัดเรามีคนมากขนาดนี้จะกลัวอะไรรีบให้คนจับมันมาข้าจะแก้แค้นให้พี่สาวเฉินฟานยิ้มเยาะพี่น้องตระกูลเซินช่างเลิศเลอเกินใครจริงๆจากนั้นเฉินฟานตบหน้าเซินง้าวเฟยอย่างแรงทำให้เขาล้มลงเหมือนสุนัขกินโคลนเซินอยู่ไห่สีหน้าเปลี่ยนไปรีบเข้าไปพยุงเซินง้าวเฟยไอ้สารเลวเจ้ากล้าตีข้าเซินง้าวเฟยโกรธจนควบคุมตัวเองไม่ได้จ้องเฉินฟานด้วยความเกลียดชังราวกับจะกินเขาเขาในฐานะคุณชายใหญ่ตระกูลเซินไม่เคยถูกใครตีมาก่อนการตบหน้าของเฉินฟานทำให้เขาเสียหน้าอย่างหนักเฉินฟานไม่แยแสกล่าวว่าตีเจ้าแล้วจะอย่างไรเซินง้าวสั่งสองผู้คุ้มกันข้างกายตะโกนว่าฆ่ามันให้ข้า ทันใดนั้นผู้คุ้มกันทั้งสองพุ่งเข้าใส่เฉินฟานแต่ยังไม่ทันถึงตัวถูกเคเตะกระเด็นออกไปทั้งสองบินออกไป กระแทกเซินง้าวเฟยล้มลงทำให้เขาเปล่งเสียงร้องโหยหวนเซินอยู่ไห่สีหน้าเปลี่ยนไปเขากำลังจะพูดแต่เฉินฟานคว้าคอของเขาและบีบจนแตกเฉินฟานมองเซินอยู่ไห่กล่าวอย่างเย็นชาว่าครั้งก่อนปล่อยเจ้าไปครั้งนี้เมื่อเจอกันก็ถึงเวลาส่งเจ้าไปแล้วสำหรับคนที่ต้องการฆ่าเขาเขาไม่เคยปราณีจากนั้นศพของประมุขตระกูลเซินแห่งหยางหนานถูกเฉินฟานโยนลงพื้นอย่างไม่ใยดีผู้คุ้มกันทั้งหมดสีหน้าเปลี่ยนไปมองเฉินฟานด้วยความหวาดกลัวเซินง้าวเฟยเพิ่งผลักผู้คุ้มกันออกจากตัวแล้วเห็นศพของเซินอยู่ไห่สีหน้าตื่นตระหนกมองเฉินฟานชั่วขณะไม่รู้จะพูดอะไรเฉินฟานกวาดสายตามองเซินง้าวเฟยถึงตาเจ้าแล้วเคตัวสั่นและกล่าวอย่างไม่อยากเชื่อว่าเจ้ากล้าฆ่าข้าเฉินฟานยิ้มเยาะ ก่อนหน้านี้เจ้าก็ถือว่าเป็นน้องเขยในอนาคตของข้าการฆ่าเจ้าไม่ค่อยเหมาะสมแต่ใครใช้ให้พี่สาวเจ้ายกเลิกการมั่นกับข้าตอนนี้เจ้ากับข้าไม่มีความสัมพันธ์ใดๆการฆ่าเจ้าข้าก็ไม่รู้สึกหนักใจเมื่อได้ยินเช่นนั้นสีหน้าเซินง้าวเฟยเปลี่ยนไปรีบกล่าวว่าพี่สาวข้าตอนนี้ฟื้นพลังแล้วเมื่อนางเข้าร่วมการต่อสู้ชิงอันดับมนุษย์และได้ที่หนึ่งสอนพี่สาวของฉันตอนนี้ได้ฟื้นฟูพลังแล้วและกลายเป็นเทพสงครามคนใหม่ของต้าสยาหากเจ้ากล้าฆ่าข้าพี่สาวข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่วินาทีต่อมาเฉินฟานเหยียบหัวเซินง้าวเฟยจนแตกพูดมากจริงๆแต่เขาไม่คาดคิด ว่าตันเถียนของเซินง้าวเสวียจะฟื้นคืนมาได้ดูเหมือนตระกูลเซินจะมีความสามารถไม่น้อยจากนั้นเขาพึมพำว่าการต่อสู้ชิงอันดับมนุษย์มันคืออะไร เกี่ยวข้องกับบัญชีมนุษย์หรือไม่เสียงหนึ่งดังเข้ามาในหูเฉินฟานการต่อสู้ชิงอันดับมนุษย์คือการแข่งขันเพื่อคัดเลือกบัญชีมนุษย์รุ่นใหม่สิบอัจฉริยะอันดับต้นๆทุกสิบปีหอเทียนจีจะจัดขึ้นหนึ่งครั้งเฉินฟานหันกลับไปมองเห็นหญิงสาวชุดเขียวเดินออกมาคือหลิวชิงผู้รับผิดชอบหอเมาสุราแห่งหยางหนานเฉินฟานถามอย่างสงสัยว่าคุณหนูหลิวหอเทียนจีที่คุณพูดถึงคืออะไรหลิวชิงเริ่มอธิบายหอเทียนจีเป็นองค์กรลึกลับอย่างยิ่งว่ากันว่าพวกเขาทำได้ทุกอย่างและรู้ทุกอย่างบัญชีสวรรค์โลกมนุษย์ทั้งสามของต้าสยาถูกกำหนดโดยพวกเขาเฉินฟานเลิกคิ้วประหลาดใจกล่าวว่าทำได้ทุกอย่างรู้ทุกอย่างเฉินฟานเลิกคิ้วตกใจกล่าวว่าทำได้ทุกอย่างรู้ทุกอย่างมันยอดเยี่ยมขนาดนั้นเลยหรือหลิวชิงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าคนอื่นอาจจะไม่แน่แต่หอเทียนจีนั้นมีพลังเช่นนี้จริงๆว่ากันว่าพวกเขามีความสามารถในการทำนายและคำนวณอันศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่พวกเขาไม่รู้ทันใดนั้นสีหน้าของเฉินฟานเปลี่ยนเป็นจริงจังดวงตาของเขาเปล่งประกายไม่หยุดราวกับกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างในใจจากนั้นเขามองไปที่หลิวชิงการต่อสู้ชิงอันดับมนุษย์ครั้งนี้จะจัดขึ้นเมื่อใดหลิวชิงตอบตรงๆว่าอีกสามวันที่ยอดเขาหยานซานในเมืองหลวงเมื่อได้ยินดังนั้นเฉินฟานกล่าวขอบคุณที่บอกเขาจากนั้นเขาก็ดื่มสุรากับซูโยเว่ยในหอเมาสุราซูโยเว่ยมองเฉินฟานและถามว่าคุณคุณจะไปเข้าร่วมการต่อสู้ชิงอันดับมนุษย์นี้หรือเฉินฟานตอบตรงๆว่าข้าไม่สนใจการต่อสู้ชิงอันดับมนุษย์แต่ข้าสนใจหอเทียนจีอยู่บ้างเป้าหมายของเขาคือไปพบคนของหอเทียนจีเพื่อดูว่าสามารถรู้ที่อยู่ของหลิงเอ๋อได้หรือไม่รวมถึงที่ตั้งของสำนักกงซุนแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าหอเทียนจีนี้รู้ทุกอย่างได้จริงหรือไม่แต่เมื่อพวกเขาสามารถกำหนดบัญชีสวรรค์โลกมนุษย์ทั้งสามแน่นอนว่าต้องมีความสามารถอยู่บ้าง ตอนนี้หน่วยพิเศษไม่มีข่าวคราวเขาทำได้เพียงพึ่งพากำลังอื่นเพราะไม่ว่าจะเป็นหลิงเอ๋อหรือสวีเฉียนเฉียนยิ่งพบช้าไปหนึ่งนาทีก็ยิ่งอันตรายเพิ่มขึ้นหนึ่งส่วนจากนั้นทั้งสองก็ดื่มสุราไปพลางคุยไปพลางและใบหน้าของซูโหย่วเว่ยก็เริ่มมีสีแดงระเรื่อดูงดงามน่าหลงไหลจนอดใจไม่ไหวเฉินฟานอดไม่ได้ที่จะพาเขากลับบ้านอย่างรีบร้อนขณะนั้นเว่ยรู่หาก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่าผู้ใดที่ตัดความสัมพันธ์กับสมาคมสีทะเลจะได้รับยาอายุวัฒนะที่คุณชายปักกิ่งมอบให้ยาอายุวัฒนะนี้เมื่อยาอายุวัฒนะที่ยืดอายุได้สิบปีปรากฏขึ้นทำให้ทั้งต้าสย่าฮือฮาอีกครั้งไม่มีใครคาดคิดว่าคุณชายปักกิ่งเพิ่งนำวิชายุทธขั้นส่วนออกมารวมถึงยาคืนชีพชั้นสี่และตอนนี้ยังนำยาที่สามารถยืดอายุได้สิบปีออกมาอีกทำให้ทุกฝ่ายได้เห็นถึงความน่าสะพรึงกลัวของคุณชายปักกิ่งผู้นี้ในไม่ช้ามีหลายกองกำลังประกาศตัดความสัมพันธ์กับสมาคมสีทะเลจากนั้นมีคนของสมาคมสีทะเลจำนวนมากถูกสังหารแม้แต่ผู้บริหารระดับสูงของสมาคมสีทะเลก็ถูกซุ่มโจมตีขณะนั้นวิกฤตของสมาคมสีทะเลมาถึงอย่างแท้จริงในห้องแห่งหนึ่งในเมืองหลวงนายน้อยท่านต้องแก้แค้นให้ข้าคุณชายปักกิ่งผู้นั้นหยิ่งผยองเกินไปขณะนั้นชายที่ถูกตัดแขนคุกเข่าลงร้องขอเขาคือชายที่ถูกเฉินฟานตัดแขนในวันนี้และตรงหน้าเขานั่งอยู่คนหนึ่งคือนายน้อยเซียวอูเฉินเซียวอูเฉินกวาดสายตามองเขาเพียงสามปีคุณชายผู้นี้เหมือนกลายเป็นคนละคนแต่ด้วยสถานะของเขาตอนนี้ยังไม่มีคุณสมบัติให้ข้าต้องไปพบเขาเจ้าไปด้วยตัวเองพาตัวเขากลับมาขณะนั้นมีคลื่นในอากาศเสียงเย็นชาดังขึ้นเข้าใจแล้วนายน้อยและที่ตระกูลเซินเมื่อข่าวการตายของเซินง้าวเฟยแพร่ออกไปทั้งตระกูลเซินสั่นสะเทือนคุณชายน้อยถูกคุณชายจอมเกเรฆ่าทันทีเมื่อข่าวการตายของเซินง้าวเฟยแพร่ออกไปทั้งตระกูลเซินสั่นสะเทือนส่วนเฉินฟานออกเดินทางกลับเจียงไห่แล้วแต่เขาเพิ่งออกจากตระกูลซูได้ไม่นานรถที่เขานั่งก็หยุดกระทันหันนอกรถของเขาปรากฏกลุ่มคนจำนวนมากสวมผ้าคลุมสีขาวสวมเกราะถือมีดสีดำจากนั้นเฉินฟานลงจากรถเห็นกลุ่มคนสวมเกราะนี้มีถึง หนึ่งพัน คนทุกคนจ้องเขาด้วยสายตาดุดันกลิ่นไอการฆ่าฟันของพวกเขากลายเป็นพลังอันน่าสะพรึงกลัวเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นนักฆ่าที่ผ่านการฆ่ามานับไม่ถ้วนจากนั้นชายสวมเกราะสีขาวถือมีดยาวเปื้อนเลือดเดินออกมาสายตาของเขาเคร่งขรึมมองเฉินฟานด้วยสายตาเฉียบคมทำให้รู้สึกราวกับถูกอสูรกายจ้องมองเฉินฟานยิ้มเยาะกล่าวว่าวันวันหนึ่งมันไม่เคยสงบเลยหรือพวกเจ้ามาจากไหนกันชายผู้นั้นตอบอย่างเย็นชาว่ากองทัพเสือขาวทันใดนั้นสีหน้าของเฉินฟานเย็นลงกองทัพเสือขาวส่งมาโดยซือเย้าทียนหรือผู้บัญชาการกองทัพเสือขาวคือเทพสงครามเสือขาวซือเย้าเทียนเฉินฟานไม่คิดว่าเขายังไม่ไปหาเรื่องอีกฝ่ายอีกฝ่ายกลับมาหาเขาก่อนใบสู้มองเฉินฟานเย็นชากล่าวว่าท่านผู้นำต้องการพบเจ้าเจ้าจะไปกับเราด้วยตัวเองหรือให้กองทัพเสือขาวหนึ่งพันนายนี้พาเจ้าไปชั่วขณะนั้นกองทัพเสือขาวหนึ่งพันนายรอบๆก้าวไปข้างหน้าพร้อมเพรียงมีดในมือทุกเล่มชี้ไปที่เฉินฟานกลิ่นไอการฆ่าฟันอันน่าสะพรึงกลัวปกคลุมเขาทำให้เกิดความกดดันอันน่าสถานเฉินฟานกวาดสายตามองกลุ่มคนนี้กองทัพเสือขาวหรือเขาเคยได้ยิน กองทัพเสือขาวเป็นหน่วยที่แข็งแกร่งที่สุดในกองทัพเสือขาวสร้างขึ้นโดยเทพสงครามเสือขาวเองล้วนเป็นนักรบชั้นสามขึ้นไปและทุกคนผ่านการต่อสู้มาไม่รู้เท่าใดทุกคนเป็นนักฆ่าที่ไร้เทียมทานจากนั้นเฉินฟานเย้ยว่าแค่กองขยะกลุ่มนี้หรือคำพูดของเขาจุดชนวนความโกรธของกองทัพเสือขาวพวกเขาจับมีดแน่นและพุ่งเข้าใส่เฉินฟานแต่ก้าวย่างของพวกเขาพร้อมเพรียงและแฝงไว้ด้วยกลยุทธ์การจัดทัพแต่เฉินฟานไม่ได้สนใจมากนักเขาควักดาบย้อมเลือดออกมาลูบตัวดาบแล้วกล่าวว่าวันนี้จะให้เจ้าย้อมเลือดให้เต็มที่พร้อมกับแสงสีเลือดพุ่งออกมาเฉินฟานถือดาบพุ่งออกไปการสังหารเริ่มต้นขึ้นกองทัพเสือขาว หนึ่งพัน นายนี้มีพลังน่าสะพรึงกลัวบวกกับกลยุทธ์การจัดทัพที่ซ่อนอยู่แม้นักรบขั้นเพชรจะติดอยู่ในวงล้อมก็ยากจะหลุดออกมาแต่สำหรับเฉินฟานมันไม่มีความหมายเขาถือดาบย้อมเลือดฟาดฟันอย่างบ้าคลั่งกองทัพเสือขาวที่ขวางหน้าเขาถูกตัดเป็นเสี่ยงๆขณะนั้นเฉินฟานราวกับเทพสังหารจากนรกฟาดฟันกองทัพและกองทัพเสือขาวอันเลื่องชื่อไม่สามารถต้านทานแม้แต่หนึ่งกระบวนท่าของเฉินฟานในพริบตากองทัพเสือขาว หนึ่งพัน นายตายไปกว่าครึ่งขณะนั้นใบสู้ลงมือเขาจับอาวุธราวกับเสือร้ายพุ่งเข้าใส่เฉินฟานฟันลงมาด้วยพลังเต็มที่การโจมตีนี้ไม่มีการยั้งมือมุ่งสังหารเฉินฟานเฉินฟานมองใบสู้ที่พุ่งมาเขาก้าวไปข้างหน้าดาบในมือฟาดออกทันทีดาบนี้ไม่มีกระบวนท่าและไม่มีพลังใดๆระเบิดออกมาเป็นเพียงการฟันที่บริสุทธิ์แต่ดาบนี้เปล่งแสงสีเลือดเจิดจ้าแสงดาบฉีกท้องฟ้าไม่อาจต้านทานได้เสียงแตกดังขึ้นอาวุธในมือของใบสู้แตกเป็นเสี่ยงๆดวงตาของเขาเบิกกว้างจากนั้นก็ไม่รู้สึกอะไรอีกดาบของเฉินฟานผ่าตัวเขาออกเป็นสองส่วนและยังรวมถึงกองทัพเสือขาวรอบๆอีกนับร้อยนายถูกฉีกกระชากร่างชิ้นเนื้อกระจัดกระจายเต็มพื้นกลิ่นคาวเลือดในอากาศรุนแรงจนแทบหายใจไม่ออกบริเวณนั้นเงียบสนิทกองทัพเสือขาวที่เหลือตะลึงงันเฉินฟานเก็บดาบด้วยสีหน้าเย็นชาอ่อนแอเกินต้านทันใดนั้นเสียงทุ้มต่ำดังเข้ามาในหูเฉินฟานดาบนี้คืออะไรอำนาจการสังหารรุนแรงขนาดนี้เฉินฟานหันกลับไปเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ไม่ไกลถือดาบด้วยสองมือ ราวกับเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งแต่เฉินฟานกลับรู้สึกได้จากตัวเขาถึงความรู้ที่ไม่อาจมองข้ามได้ชายผู้นี้ยืนอยู่ตรงนั้นก็เหมือนดาบเล่มหนึ่งที่กำลังจะถูกชักออกจากฝักเฉินฟานมองชายคนนี้แล้วถามว่าเขาเป็นใครชายคนนี้แน่นอนว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาเคยเจอหลังจากออกจากคุกขอโทษครับชายคนนั้นเริ่มพูดขอแนะนำตัวสักหน่อยอันดับสามของรายชื่อดินเทียนเจียนแน่นอนว่าผมยังมีอีกหนึ่งตัวตนคือคนของเทียนเหมินเฉินฟานเม้มปากมองอีกฝ่ายแล้วนายมาฆ่าฉันเหรอชายคนนั้นตอบทันทีว่าไม่เจ้าประตูของเราอยากเชิญนายเข้าร่วมเทียนเหมินเชิญฉันเข้าร่วมเทียนเหมินเมื่อได้ยินเฉินฟานมีสีหน้าสับสนและอีกฝ่ายพูดต่อทันทีว่าใช่เจ้าประตูของเราคิดว่านายเป็นคนที่มีศักยภาพจึงอยากพบเจอนายและเชิญนายเข้าร่วมเทียนเหมินของเราตราบใดที่นายกลายเป็นสมาชิกของเทียนเหมินนายมั่นใจได้เลยว่าไม่มีใครกล้าแตะต้องนายเทียนเหมินจะมอบทรัพยากรให้เพียงพอและทุกสิ่งที่นายต้องการเฉินฟานยิ้มเยาะแล้วพูดว่าฮ่าฮ่าฟังดูดีทีเดียวแต่ฉันไม่สนใจ เทียนเจี้ยนพูดอย่างเรียบเรียบว่านายแน่ใจว่าไม่คิดทบทวนสักหน่อยเหรอถ้านายเข้าร่วมเทียนเหมินของเราความแค้นที่นายฆ่าคนของเทียนเหมินก็จะถูกลบล้างไปได้มิฉะนั้นเทียนเหมินของเราก็จองเวรจองกรรมนักเฉินฝานพูดอย่างไม่ยี่ระจองเวรเหรองั้นก็กำจัดเทียนเหมินของพวกนายซะแบบนี้ก็ไม่ต้องจองเวรแล้วคำพูดของเขาทำให้สีหน้าอีกฝ่ายเปลี่ยนไปเห็นได้ชัดว่าไม่คาดคิดว่าเฉินฝานจะพูดแบบนี้คำว่ากำจัดเทียนเหมินถ้าถูกแพร่ออกไปเกรงว่าคนจะคิดว่าหมอนี่บ้าไปแล้วเทียนเหมินคืออะไรนั่นคือหนึ่งในกองกำลังชั้นนำของเมืองหลวงเมื่อเทียบกับตระกูลใหญ่ก็ไม่ได้กว่าเลยใครจะกล้าพูดว่ากำจัดเทียนเหมินเทียนเจี้ยนจ้องเฉินฝานด้วยสายตาหน้าเกรงขามนายรู้ไหมว่านายพูดอะไรอยู่ทันใดนั้นเฉินฝานก็หายตัวไปจากที่เดิมและดวงตาของเทียนเจี้ยนหดลงเขาจะชักดาบออกมาในทันทีแต่เฉินฝานปรากฏตัวต่อหน้าเขาอย่างรวดเร็วราวผีมือขวายกขึ้นต่อยออกไปเทียนเจี้ยนไม่มีเวลาชักดาบหรือหลบได้แต่ยกดาบในมือขึ้นป้องกันตามสัญชาตญาณผลคือร่างของเขากระเด็นออกไปทันทีจากการโจมตีนี้ร่างของเทียนเจี้ยนถอยหลังไปหลายสิบเมตรคุกเข่าลงกับพื้นอย่างแรงปากพ่นเลือดออกมามือที่ถือดาบสั่นสะท้านตอนนี้เขาจ้องเฉินฝานด้วยตาเบิกกว้างใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่เชื่อเขาคืออันดับสามของรายชื่อดินเมื่อเผชิญหน้ากับเฉินฝานแต่ไม่มีโอกาสแม้แต่จะชักดาบก็ถูกปราบนี่ทำให้จิตใจเขาได้รับแรงกระแทกอย่างหนักเด็กหนุ่มคนนี้ทำไมถึงน่ากลัวขนาดนี้กลับไปบอกเจ้าประตูอะไรนั่นของพวกนายอย่ามารบกวนฉันมิฉะนั้นวันหนึ่งฉันจะไปเมืองหลวงและกำจัดเทียนเหมินของพวกนายเฉินฝานพูดจบก็ขึ้นรถจากไปและสมาชิกของหน่วยไวท์ไทเกอร์ที่อยู่ตรงนั้นต่างมีสีหน้าตื่นตระหนกไม่กล้าขัดขวางแต่อย่างใดจากนั้นเฉินฝานกลับไปที่เจียงไห่ทันใดนั้นมีเสียงตะโกนดังมาที่หูให้หยุดเขาหันกลับไปมองก็เห็นชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามามือถือมีดเล่มหนึ่งจับตัวเขาไว้และจ่อมีดที่คอแล้วตะโกนไปทางด้านหลังว่าอย่าเข้ามาถ้าเข้ามาฉันจะฆ่าเขาในตอนนั้นหญิงสาวที่ถือปืนตามมาเมื่อเธอเห็นว่าเป็นเฉินฝานเธอก็พูดอย่างใจเย็นว่าฆ่าสิฆ่าเลยตอนนี้คนที่จับเฉินฝานเป็นตัวประกันถึงกับงงไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายหมายความว่ายังไงเขาตะโกนว่าคิดว่าฉันไม่กล้าฆ่าเขาเหรอส่วนเฉินฝานรู้สึกจนปัญญานิดหน่อยไม่คิดว่าพอกลับมาก็เจอเรื่องแบบนี้เจอการไล่ล่าของตำรวจและโจรและตัวเขายังกลายเป็นตัวประกันส่วนหญิงสาวที่ถือปืนแน่นอนว่าเป็นเจ้าโหยวหลงดังนั้นเมื่อเธอเห็นเฉินฝานเธอถึงได้ใจเย็นขนาดนี้เจ้าโหยวหลงยั่วโมโหว่าให้ลองดูสิทันใดนั้นชายคนนั้นโกรธและจะลงมือกับเฉินฝานแต่ร่างของเขาไม่รู้ทำไมถึงกระเด็นออกไปตกลงบนพื้นและพ่นเลือดออกมาจากนั้นเฉินฝานมองชายคนนั้นส่ายหัวแล้วพูดว่านายโชคไม่ดีจริงๆจากนั้นตำรวจก็เข้ามาควบคุมตัวเขาส่วนเจ้าโหยวหลงมองเฉินฝานแล้วพูดว่าขอบคุณเฉินฝานมองเจ้าโหยวหลงบ่นว่าช่วยจับอาชญากรให้เธอคำขอบคุณคำเดียวจบเหรอเจ้าโหยวหลงกรอกตาใส่เฉินฝานแล้วนายอยากให้ฉันทำยังไงหรือว่าจะให้ฉันมอบรางวัลพลเมืองดีให้วันนี้ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยเลี้ยงข้าวฉันสักมื้อสิเฉินฝานลูบท้องเขากลับมาเจียงไห่ได้หลายชั่วโมงแล้วพอดีหิวพอดีได้สิเจ้าโหยวหลงไม่ปฏิเสธพาเฉินฝานไป หาร้านอาหารและเริ่มกินแต่พวกเขายังกินได้ไม่นานก็มีกลุ่มคนปรากฏตัวในร้านกลุ่มนี้สวมสูทเหมือนกันดูมีพลังอำนาจนำโดยชายวัยกลางคนสวมชุดจงซานเขาเดินตรงมาหาเจ้าโหยวหลงส่วนเจ้าโหยวหลงมองชายคนนั้นแล้วสีหน้าเปลี่ยนรีบย้ายจากฝั่งตรงข้ามมานั่งข้างเฉินฝานนายทำอะไรเฉินฝานกำลังกินข้าวเห็นเจ้าโหยวหลงนั่งมาเจ้าโหยวหลงกระซิบว่าอย่าพูดตอนนั้นชายในชุดจงซานเดินมาพูดกับเจ้าโหยวหลงอย่างนอบน้อมว่าคุณหนูกรุณากลับไปกับเราครับคุณท่านรออยู่เจ้าโหยวหลงพูดทันทีฉันไม่กลับไปดูตัวแน่นอนฉันมีแฟนแล้วเมื่อได้ยินชายวัยกลางคนชะงักสายตาหันมองไปที่เฉินฝานข้างๆคุณหนูแฟนที่คุณพูดถึงจะไม่ใช่เจ้าโหยวหลงควงแขนเฉินฝานตัวเธอซบไหล่เขาพูดอย่างสนิทสนมว่าใช่เขาคือแฟนฉันตอนนั้นข้าวที่เฉินฝานเพิ่งกินเข้าปากพุ่งออกมาทันใดนั้นเจ้าโหยวหลงก็จ้องเขาส่วนชายวัยกลางคนจ้องเฉินฝานไม่กี่วินาทีกล่าวว่าคุณหนูคุณไม่ได้หาแฟนปลอมๆเพื่อหลบการดูตัวที่คุณท่านจัดให้ใช่ไหมเป็นไปได้ยังไง เจ้าโหยวหลงตะโกนและสายตาเธอกระพริบไม่กี่วินาทีราวกับตัดสินใจอะไรบางอย่างเธอกอดเฉินฝานและจูบเขาการจูบนี้ทำให้ชายวัยกลางคนตะลึงส่วนเฉินฝานตาเบิกกว้างแล้วพูดว่าเขาถูกคนจูบโดยไม่เต็มใจผู้ยิ่งใหญ่แห่งตึกแร่ถูกจูบโดยไม่ยินยอมถูกผู้หญิงจูบโดยไม่เต็มใจนี่มันน่าอายเกินไปแล้วส่วนเจ้าโหยวหลงหลังจากจูบก็ปล่อยเฉินฝานทันทีใบหน้าสวยของเธอแดงก่ำเธอมองชายวัยกลางคนแล้วพูดว่าตอนนี้เชื่อแล้วใช่ไหมรีบไปได้แล้วกลับไปบอกปู่ฉันว่าฉันมีแฟนแล้วฉันจะไม่ไปดูตัวชายคนนั้นมองเฉินฝานหลายครั้งแล้วพูดว่าคุณหนูงั้นเราขอลาไปก่อนจากนั้นพวกเขาก็จากไปตอนนั้นเจ้าโหยวหลงเอามือกุมอกแล้วสูดหายใจลึกส่วนที่เด่นของเธอก็ขยับขึ้นลงอย่างเห็นได้ชัดราวกับจะระเบิดออกมาเฉินฝานพูดอย่างไม่พอใจว่าเฮผู้หญิงคนนี้เอาเปรียบฉันเหรอเจ้าโหยวหลงจ้องเขาด้วยสายตาไม่พอใจนายหมายความว่ายังไงฉันเอาเปรียบนายเฉินฝานทำหน้าตาเหมือนถูกทำร้ายแล้วพูดว่าแน่นอนนั่นมันจูบแรกของฉันเมื่อเจ้าโหยวหลงได้ยินคำนี้มุมปากเธอกระตุกแล้วก็พูดเยาะเย้ยว่าเรื่องเจ้าชู้ของนายในเมืองหลวงใครไม่รู้จูบแรกเหรอฉันว่าคงเป็นจูบแรกของวันนี้มากกว่าพูดจบเธอก็จะกลับไปนั่งที่ของตัวเองแต่เฉินฝานคว้ามือเธอไว้ทันทีแล้วดึงเธอกลับมาทำให้เจ้าโหยวหลงล้มลงบนตัวเฉินฝานเขากอดเธอไว้และจูบลงไปทันที